ขายค่ะ ใคร F 10 นาทีแรกพี่เกดทำโปรให้ลูกค้าหน่อยนะรุ่นนี้นะ ตัวนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ดามีซิปอาบน้ำละหมาดให้ลูกค้า แล้วก็ด้านหลังดาใส่ซิปให้ลูกค้าด้วยยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือดาให้ลูกค้าเต็มที่ในราคา 319 บาทค่ะลูกค้าชุดแม่ค้านะคะ อันนี้คือแพงแล้วนะคะสำหรับน้องดานะ 319 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ถ้าโอนเงินค่าส่ง 29 รหัสนะคะ 6ขอโทษค่ะ รหัส S1 และตามด้วยสีได้เลย อก 32 ถึง 46 ค่ะ ใครรับ F ได้เลยค่ะ รหัส S1 ใส่สีดำ สีแม่ค้านะ S1 ใส่สีตาลนะคะ คนสวย รหัส S1 แล้วตามด้วยสีได้เลย ราคา 319 บาทนะคะ ขอบอกเลยว่าตัวเนี้ยคุณลูกค้าอกเล็กนะคะ 32 ถามว่าใส่แล้วดูตลกไหม ตัวดูแม่ค้า แม่ค้าอก 32 นะ ตัวนี้อกได้ถึง 46 เลยค่ะ รหัส S1 แล้วตามด้วย